สาวกที่ชอบทาสีลูกแก้ววันนี้ต้องมาดู อี พี นี้ให้จบนะคะ เรารีมาเพิ่มแล้วนะคะ Danny Coll ชุด สามสิบหก สีค่ะ แต่ละเฉดสีนะคะ ก็จะมีกลุ่มลูกแก้วทั้งหมด เจ็ดถึงแปด กลุ่มด้วยกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าเยอะมาก ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสีลูกแก้วโทนน้ำตาลทองนะคะ แล้วก็จะเป็นโทน mermaid ก็มีให้ค่ะ ใครที่ชอบมีความแบบ shimmer นะคะ mermaid ด้วยแล้วก็ดึงลูกแก้วได้ด้วยก็ดูตามสีเขียวนี้เลยค่ะ ในเซตนี้นะคะก็จะมีสีลูกแก้ว cat eye มาให้ด้วยค่ะทุกคนใครที่รออยู่นะคะ อยากซื้อแค่เซตเดียวแล้วก็ได้ไปทุกกลุ่มเลยก็คือเอาเซตนี้ไปนะคะ shimmer ของเขาชัดทุกสีค่ะทุกคน นอกจากสี cat eye ปกติแล้วนะคะ ในเซตนี้ก็ยังมีสีไซรัปลูกแก้วมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือมันจะเป็นสีไซรัปแบบบางเบานะคะแล้วสามารถดึงลูกแก้วได้ไม่ก็สีแบบมาจัดเต็มมากค่ะสาว สีที่ชอบที่สุดเลยก็คือสีตรงหน้านะคะ จะเป็นเขียวมะเหมี่ยวนะคะ สีลูกแก้วน้ำเงินขอบดำนะคะ shimmer แบบชัดมากนะคะแล้วน้องทาง่ายมากไม่พองเลยสักสีค่ะ ทาลงไปแล้วนะคะแอดก็จะตบท้ายด้วยนี่เลยจ้า ตัวแบรนด์ทาดีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ Magic Top Coat ค่ะ ตัวนี้จะมีความหนืดและเนื้อหนาคุมหน้างานได้ดีมาก ที่สำคัญเลยเรามีอย.นะจ๊ะสาวมีทุกสีนะคะ บอกเลยว่าไว้วางใจได้ I-nail beauty supply นะคะ เรานำเข้าสินค้าที่ดีมีคุณภาพแถมเป็นแบรนด์ไทยนะคะ เช่นแบรนด์ทาดีนะคะทุกคน ใครที่อยากได้เซตนี้ไม่ทันรอบที่แล้วรีบทัก inbox ด่วนเลย